สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมครับอาร์มชัชวาลครับในข่าวไวไทยนิวครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องปากท้องกันบ้างครับ ขณะนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าราคาผักในท้องตลาดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างมากครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ครับ ผักชีเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ ผักชีขายกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท เดือดร้อนกันมากครับ ชาวบ้านชาวช่องเขาบ่นกันนะครับ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็บอกโอ้โห ขายแพงแบบนี้ลูกค้าก็บ่นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ผัก สี่ร้อย นะครับ มันเกิดจากอะไร เดี๋ยววันนี้ผมและข่าวไวไทยนิวเนี่ยพามาดูกันนะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าโอดครวญไปตามๆกันครับในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ราคาผักชีเนี่ยพุ่งสูงไปถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท ซึ่งแม่ค้าผักเนี่ยบอกว่าผักในพื้นที่เนี่ยไม่มีครับ ต้องสั่งจากแหล่งปลูกผักในภาคกลางครับ ภายหลังจากที่หลายจังหวัดเนี่ยเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับ ทำให้ราคาผักเนี่ยที่สั่งเนี่ยแพงขึ้นนะครับ เหตุราคาน้ำมันแพงก็มีผลกับค่าขนส่งครับ ทำให้ต้องปรับราคา โดยเราจะพาไปดูบรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลานะครับ ราคาผักหลายชนิดเริ่มปรับราคาสูงขึ้น เนื่องจากแหล่งปลูกผักในภาคกลางครับ หลายจังหวัดน้ำท่วม และเกิดฝนตกหนักจากสภาพอากาศนะครับ ส่งผลให้ปริมาณผักที่ส่งให้ลูกค้าในต่างจังหวัดทางภาคใต้ เริ่มลดน้อยลงครับ และยังมีแนวโน้มที่จะปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังมีการปรับราคาน้ำมันครับ ทำให้ราคาน้ำมันแพง ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งส่งผลกับค่าขนส่งที่จะปรับราคาสูงเช่นเดียวกันครับ ซึ่งราคาผักที่ปรับขึ้นราคาขึ้นมาครับถึง สามสี่ วันเนี่ยประเภทผักชีเนี่ยขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทครับ ขึ้นช่ายกิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาท และผักอีกหลายชนิดครับพาเรทปรับราคาสูงขึ้น ต้นหอม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผักกาดหอม หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะเขือเทศกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเปราะ ห้าสิบ บาท ผักกาดขาวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท กะหล่ำปลีกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดขาว เจ็ดสิบ บาท ช่วงฤดูฝนเนี่ยผักจะมีราคาแพงขึ้นทุกปีนะครับ เนื่องจากว่าผักเนี่ยมีน้อย สาเหตุที่ผักที่ปลูกเนี่ยไม่ชอบฝนนะครับ ทำให้ผักเนี่ยปรับราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงเนี่ยก็บอกนะครับว่ามีผักหลายชนิดที่ปรับราคาขึ้น สาเหตุก็เพราะว่าแหล่งปลูกในภาคกลางเนี่ยฝนตกน้ำท่วม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือค่าขนส่งเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยแพงขึ้น ทำให้พ่อค้า เออคนกลางเนี่ยต้องบวกค่าขนส่งขึ้นด้วยนะครับ ขณะนี้เนี่ยผักมีไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชน สั่งซื้อมาน้อยเพราะต้องการขายน้อยเหมือนกัน แม้แต่ถั่วฝักยาวก็ยังปรับราคาเช่นเดียวกันครับ ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ผักหลายอย่างขึ้นราคา ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะต่างคนก็ต่างเข้าใจที่ไม่ปรับราคานะครับ เช่นไก่สดเนี่ยยังคงขายราคาเดิมครับ แม้ราคาต้นทุนเนี่ยจะปรับขึ้นกิโลกรัมละ สิบสอง บาทแล้วก็ตามนะครับ แต่ยังขายราคาเดิมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เพราะสงสารคนซื้อเหมือนกันในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยนะครับ โดยแน่นอนครับว่าหลังจากที่ราคาผักเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับทางด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับเปิดเผยถึงกรณีราคาผักที่แพงขึ้นครับเช่นผักชีเนี่ยแพงขึ้น สามถึงสี่ เท่าจากราคาปกติและมีผักบางชนิดที่ราคาแพงเพราะแหล่งผลิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในภาคกลางนะครับและเป็นพื้นที่น้ำท่วม ผักจึงเสียหายจำนวนมากทำให้ปริมาณในตลาดเนี่ยลดลงบวกกับความต้องการที่เริ่มมากขึ้นในช่วงที่กำลังจะเปิดประเทศครับ ขณะเดียวกันกับร้านอาหารก็ต้องการสำหรับปรุงอาหารขายและก็คาดว่าหากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยความต้องการผักเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับที่สำคัญคือปัญหาน้ำท่วมครับทำให้ปริมาณผลผลิตได้รับความเสียหาย นายจุรินทร์เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางกรมการค้าภายใน ประเมินกันว่าเป็นช่วงระยะสั้นครับไม่นานนักพอสถานการณ์น้ำลดเนี่ยเกษตรกรก็จะกลับไปปลูกผักได้เหมือนเดิมราคาก็น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับแต่ช่วงที่ค่อนข้างแพงเนี่ยเช่นผักชีเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจครับแต่ยังดีที่ไม่ใช่ผักหลักในการบริโภคครับเป็นผักตกแต่งบางส่วนแต่ถือว่าแพงครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยตกใจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงเวลานี้เนี่ยกรมการค้าภายในจะจัดรถโมบายผักที่จำเป็นราคาพิเศษราคาถูกขายราคาส่งนำมาจากตลาดไทยและก็ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยครับจะเริ่มในวันที่สามคือวันนี้ครับพฤศจิกายน นำห้าสิบคันไปในพื้นที่กทมปริมณฑลครับและจะรีบติดตามสถานการณ์ความต้องการว่ามีมากน้อยแค่ไหนราคาจะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติเมื่อไหร่นะครับรวมทั้งให้พาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศติดตามสถานการณ์ในจังหวัดและรีบรายงานนะครับเข้ามาที่อธิบดีกรมการค้าภายในด้วยนะครับเพื่อจะประกอบการตัดสินใจการเข้าไปให้การดูแลช่วยเหลือให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับส่วนสินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับมีการติดตามมาตลอดตั้งแต่โควิดแล้วก็ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาได้มีการติดตามสั่งการให้พาณิชย์จังหวัดเนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องของราคาและปริมาณให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะในช่วงน้ำท่วมก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ ขณะเดียวกันเมื่อปรากฏข่าวที่อาจมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการขนส่งสั่งการล่วงหน้าให้บริษัทผู้ผลิตเนี่ยเร่งส่งสินค้าไปยังศูนย์กระจายสินค้าครับอย่าให้เกิดการขาดแคลนอธิบดีกรมการค้าภายในก็ติดตามอยู่อย่างน้อยทางด้านปริมาณอย่าให้ขาดด้านราคาได้มีการติดตามและประชุมร่วมกับผู้ผลิตผู้จำหน่ายต้องมีการตรึงราคาไว้นะครับขณะสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสินค้าควบคุมถ้าจะขอปรับราคาขึ้นต้องขออนุญาตอธิบดีกรมการค้าภายในก่อนซึ่งเบื้องต้นยังไม่มีการอนุมัติอนุญาตให้รายใดเนี่ยขึ้นราคาถือว่ายังเป็นการตรึงราคากันอยู่เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคครับสำหรับทุกจังหวัดถ้าพบการกระทำผิดกฎหมายเช่นฉวยโอกาสซ้ำเติมจากสถานการณ์การขนส่งขึ้นราคาสินค้าหรือค้ากำไรเกินควรให้ดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งโทษก็มีจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งเป็นโทษที่แรงในการดำเนินคดีครับยืนยันว่าไม่ต้องเกรงใจใครเพราะมีหน้าที่ดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายครับนี่ปัญหาผักแพงนะครับโหผักชีกิโลกรัมละสี่ร้อยกระทรวงพาณิชย์ต้องเร่งจัดการแก้ไขปัญหานะครับเนื่องจากสาเหตุหลักๆก็คือน้ำท่วมเนี่ยครับแล้วก็ค่าน้ำมันที่บวกขึ้นแพงนะครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ